ครับพี่สวัสดีครับผมมาก็ จะมาใส่ชุดเกียร์ ตอนแรกเมื่อกี้ผมนี่ไม่ได้พี่ไม่คันสตาร์ท พอเวลาเราใส่ไอตัวที่ คำไอ สปริง พอเวลาเราใส่มันตกลงมาอยู่ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งพี่ พลิกอีกด้านพี่ ตอนแรกเกียร์อยู่อีกฝั่งหนึ่งพอดีใส่ไม่ได้พี่ต้องเปลี่ยนเกียร์มาอีกฝั่งหนึ่ง ก็เลย ทำได้เพราะว่าถ้าใส่ ฝั่งนู้นก็ไอตัวค้ำสปริงมันจะตกก็เลยเปลี่ยน เกียร์อีกฝั่งหนึ่งพี่ ครับระบบเกียร์ต้องดูให้ดีพี่ถ้าไม่งั้น เกียร์ไม่เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม ไม่เข้าผมก็เลย ดูสังเกตให้ดีๆพี่เพราะว่าไอเกียร์มันสำคัญสุดๆใน มอเตอร์ไซค์ ถ้าไม่งั้นก็ไม่เข้าเพราะว่ามันจะ ขับแล้วมัน มันจะไม่ ไม่ขับเฟืองพี่เฟืองหน้าเฟืองสเตอร์หน้าเขาไม่หมุน ถ้าใส่ไม่ถูกไม่ถูก ก็เลยต้องใช้ เวลานิดนึงพี่ เรื่องเกียร์สำคัญนะถ้าพี่ๆอยากจะทำต้องสังเกตให้ดีๆเพราะว่าเกียร์มันไอตัว ตัวดึงเกียร์มัน ขนาดมันไม่เท่ากันพี่ ก้านปูยอไม่เท่ากัน เพราะว่า ถอดอีกฝั่งหนึ่งมาใส่อีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยต้อง ต้องหาจังหวะที่ว่าไอตัวตัวเฟือง จะขึ้นลง เหมือนปกติไหมกลัวจะติดติดขัดก็ประมาณนี้พี่ ก็ หาจนเจอเพราะว่า ก็เป็นช่างก็ธรรมดาพี่นะเวลามีปัญหาเราก็ต้องหาวิธี การแก้ปัญหาของ อ่ามอเตอร์ไซค์ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง ก็เลยโอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้พี่เดี๋ยวเรามาดู การ ประกอบแต่ว่าไม่มีคนถ่ายวิดีโอผมก็เลย ถ่าย ที่ว่าประกอบเสร็จแล้วใส่เกียร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดู คลิปอีก อีกต่อไปพี่ เพราะว่าคลิป เสื้อสูบ ฝาสูบผมยังไม่ได้ประกอบ อตอนนี้ผมประกอบแค่ชุดเกียร์กับข้อเหวี่ยง ก็เลยหาวิธี เพราะว่าพลิกอีกด้านกลัวเกียร์ไม่เข้า พอตั้งเกียร์เข้าเสร็จเรียบร้อย ผมหาจังหวะก็เลยมาครอบ ก็เลยเสร็จ เสร็จสมบูรณ์พี่ ใส่ข้อเหวี่ยง ครอบฝาครอบเกียร์ก็ โอเคเรียบร้อย ก็ประมาณนี้พี่ คลิปคลิปนี้ประกอบเกียร์เสร็จพี่ใส่ข้อเหวี่ยงเรียบร้อย เดี๋ยวรอ ปะเกน รอปะเกนพี่ ปะเกนฝาสูบกับเสื้อสูบ แล้วปะเกนฝา ครอบคลัส ก็อันนี้ก็จบ นี่ก็เสร็จ เรียบร้อยพี่ใส่เกียร์ก็โอเค โอเคเข้าเกียร์ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่ ประกอบ ข้อเหวี่ยงกับ เกียร์ ลูกสูบ พอดีไปขวาง เดี๋ยวต้องรอปากเกม อันนี้ก็จบ เพียงเท่านี้ก่อนพี่ เดี๋ยวเรามาต่อคลิป การใส่ เสื้อสูบกับฝาสูบตั้งมาตร ไทมิ่ง โอเคครับ อย่าลืมพี่กดติดตามช่อง YouTube แบลันเดินด้วยพี่ ก็วันนี้ก็คลิป ประกอบ ข้อเหวี่ยง ชุดเกียร์ ก็ประมาณนี้พี่ โอเคครับสวัสดีครับ